สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก มีคนสอบถามเข้ามานะครับ เรื่องการขนานชาร์จ แล้วก็ วงจรการต่อแบตเตอรี่ว่าต่อแบบไหนนะครับ อ่าผมก็วาดแผนผังไม่เป็นนะ เพราะว่าที่ผมทำก็ทำแบบบ้านนอกบ้านนอกเลย เพราะว่าผมไม่ใช่ช่างทำที่มันใช้งานได้นะครับผมมาดูของจริงกันเลยดีกว่า ก็คือของจริงที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ผมต่อเองแล้วก็ให้มันใช้งานได้จริง เรื่องทฤษฎีนี่ก็ไม่ทราบนะครับ วงจรผมน่าจะ <laughs> เขียนไม่เป็นด้วย เอาแบบดูของจริงเลยก็แล้วกันนะครับ อธิบายแบบอ่าบ้านนอกบ้านนอกเลย แบบที่ผมใช้งานอยู่จริงนะครับผม อ่ามาดูการต่ออันดับแรกคือการอนุกรมแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็คือหนึ่งโมดูลเนี่ยมันเป็นหนึ่งร้อยแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับผม แต่ผมใช้ในระบบสี่สิบแปดโวลต์คือของผมแบตเตอรี่คือสี่ร้อยแอมป์ หนึ่งโมดูลอ่าหนึ่งโมดูลยี่สิบสี่โวลต์สองโมดูลเอามาอนุกรมกันก็จะได้ในระบบสี่สิบแปดโวลต์หนึ่งร้อยแอมป์นะครับผมก็ยี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่นั่นเอง วิธีการต่ออนุกรมนะครับ ก็มาดูที่อ่าขั้วลบ ขั้วลบก้อนนี้กับขั้วบวกก้อนนี้ก็อนุกรมครับหนึ่งชุด อ่าได้สี่สิบแปด หนึ่งร้อยแอมป์แล้วนะครับ มาดูชุดที่สองนะครับผม ชุดที่สองก็อนุกรมเหมือนกันครับ ลบบวก อนุกรมกันก็ระบบสี่สิบแปดโวลต์หนึ่งร้อยแอมป์หนึ่งชุด เมื่ออนุกรมสองชุดแล้วถ้าเรามีแบตสี่ลูกนะครับจะอนุกรม อ่าอนุกรมชุดละร้อยแอมป์ สี่สิบแปดโวลต์นะครับเราก็จับเอา ขั้วบวกอันนี้นะครับขั้วบวกอันนี้ ไปเข้าขั้วบวกของอันนี้นะครับผม แล้วก็ขั้วลบของอันนี้นะครับ ชุดนี้ ไปเข้าลบของอันนี้ ก็จะได้ในระบบสี่สิบแปดโวลต์สองร้อยแอมป์ มาชุดที่สามก็เหมือนกันครับผมชุดที่สามก็อนุกรมเหมือนกันครับลบเข้าบวกเหมือนกันครับผม แล้วก็ ก็เอาบวกเอาลบของชุดนี้ นะครับ ไปเข้าลบชุดนี้ แล้วก็เอาบวกชุดนี้ไปเข้าบวกชุดนู้นครับ ก็จะเป็นในระบบสี่สิบแปดโวลต์สามร้อยแอมป์ละ ส่วน อันที่สี่อันนี้นะครับ มันก็จะเหมือนกันนะครับ อันที่สี่เหมือนกันเลย อันนี้นะครับ อนุกรมเหมือนกัน แต่มันอยู่ฝั่งนู้นละ อันนี้แล้วก็เอานะครับ ลบไปเข้าลบอันนี้ เข้าลบชุดนี้นะครับ นี่นี่ แล้วก็บวกไปเข้าชุดนี้นะครับ มันก็จะได้ในระบบสี่สิบแปดโวลต์สี่ร้อยแอมป์ ถ้าเอากล้องเข้าไปใกล้ๆมันจะโฟกัสเองนะครับ อันนี้ ส่วนการขนานชาร์จเป็นแบบไหนนะครับ ผมใช้อินเวอร์เตอร์แค่ตัวเดียวคือ ห้าพัน วัตต์ แต่ขนานชาร์จลงมาคือใช้ MPPT ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน เหตุที่ผมต้องต่อแบบ สาม ตัวเพราะว่าแผงวัตต์มันไม่เท่ากันนะครับ เพราะการต่อแผงโซล่าเซลล์ลงมาเนี่ย คือดีที่สุดคือแผงให้มันเท่ากันครับมีวัตต์เท่ากันนะครับผมแต่วัตต์ของผมมันไม่เท่ากันเพราะว่ามันซื้อคนละชุดกันผมทำอ่าตั้งแต่ระบบ สิบสอง โวลต์จนถึง ยี่สิบสี่ จนมา สี่สิบแปด ผมก็เอาชุดที่ผมมีอยู่เอามาทำ คือจะไปซื้อแผงใหม่มันก็เปลืองตังค์นะ ส่วนอันเนี้ยแผง สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ จริงๆแล้วผมมีแผง สี่ร้อยสามสิบ วัตต์อะ อยู่สี่แผง แต่นี่ผมไม่หาซื้อวันนั้นมันไม่มี ผมก็เลยได้แผง สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์มาก็ยอมให้วัตต์มันหายไป สี่สิบ วัตต์ โดยที่เอามาต่อแบบอนุกรมสองสตริง มาเข้าชุดนี้นะครับหกแผง หกแผงก็สาย สายการชาร์จของชุดนี้นะครับ MPPT ชุดนี้ลดไล่ลงมานะครับมาลงที่ชุดนี้ นะครับมาลงที่ชุดนี้ พอเสร็จแล้วไอตัวที่สองนะครับผม ตัวที่สองก็คือตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบวัตต์สี่แผง ตอนเช้าก็ได้ไฟอยู่สามร้อยกว่าวัตต์นะครับ อ่าชุดนี้นะครับ ลากลงมานะครับลากลงมาผมมาเข้าอยู่ที่ ชุดนี้นะครับ มาเข้าที่ชุดนี้ คือชุดที่สามนี่คือการขนานชาร์จหรือจะเข้าชุดนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมก็เฉลี่ยกันไป ให้มันเข้าอ่าสองชุด แล้วส่วนอ่าอันนี้นะครับสามร้อยแปดสิบวัตต์สี่แผง ผมก็ลากสายลงมานะครับลากสายลงมาชาร์จเข้าชุดนี้เหมือนกันเนี่ยสายมันจะเป็นกระจุกอยู่อย่างนี้หน่อยครับ อ่ะมันก็จะยุ่ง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 เหยิงหน่อยก็เข้าใจคนเดียวนะครับผมอันนี้ก็ถ่ายดูแบบคร่าวๆนะครับผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งด้วย จะเป็นในลักษณะการขนานชาร์จลงมานะครับ คือส่วนอันนี้ผมไม่ได้เอาลงเพราะว่าผมเอาไปพ่วงอย่างเดียวก็คือเป็นการขนานในระบบสี่สิบแปดโวลต์ ก็จะได้สี่สิบแปดโวลต์สี่ร้อยแอมป์นะครับผม ส่วนสายอนุกรมนะครับของผมจะใช้เบอร์สามสิบห้า square มิล ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่สามสิบห้า square มิล ก็จะอนุกรมกัน ส่วนสายแบตเป็นห้าสิบ square มิลนะครับเพราะว่าผมใช้โหลดเยอะโหลดทีบางทีก็ สี่พัน วัตต์ก็มี คือเปิดแอร์รีดผ้ารีดผ้า สองพัน วัตต์แอร์ก็พันกว่าวัตต์แล้วบางทีเปิดแอร์สองตัวรีดผ้าไปด้วย อย่างเมื่อวานผมก็เปิดสองตัวแล้วรีดผ้าไปด้วย ก็อยู่ราวๆอ่า สี่พัน วัตต์ ซึ่งเบอร์ห้าสิบ square มิลบอกเลยว่าไม่มีคันไม่มีคำว่าอุ่นเลยนะครับมันเย็นเลย เพราะว่ายิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับให้ใหญ่เพราะว่ากันความร้อน เพราะแบต NMC เนี่ยบางคนกลัวกลัวที่มันระเบิด กลัวที่มันไฟจะไหม้บ้านแต่ถ้าเราใช้เป็นมันจะไม่เป็นมันจะไม่เป็นปัญหานะครับถ้าเราใช้เป็นก็คือการชาร์จอย่างที่ผมเคยบอกว่าแบตหนึ่งร้อยแอมป์ในระบบสี่สิบแปดโวลต์ชาร์จไม่ควรเกินสามสิบแอมป์เพราะว่าบางทีมันทั้งใช้ทั้งชาร์จด้วย อย่างของผมเนี่ยสี่ร้อยแอมป์อ่ะ ผมก็ไม่ควรชาร์จเกินหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับ สาม สี่ สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์แต่ผมชาร์จไม่ถึงหรอกชาร์จอย่างมากก็ไม่ถึงร้อยแอมป์นะครับผมประมาณแปด แปดสิบแอมป์ได้เพราะว่าการขนานชาร์จของผมลงมา แล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับก็คือมันชุดชุดเดียวกันนะครับสายอินเวอร์เตอร์ของผมจะต่อแบบคร่อมคร่อมก็คือเอาลบนะครับ เอาลบ มาเข้าอันนี้ เข้าชุดนี้นะครับส่วนบวกบวกอันนี้ผมมาเข้าอันนี้ มาเข้าชุดที่สอง มันก็จะต่อคร่อมมันก็จะดึงให้มัน balance กันนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะน่าจะเอาสายอินเวอร์เตอร์เนี่ยครับมานี่เลยแต่มันจะดูยุ่งยากไปหน่อย คือให้มันเหมือนแบตชุดเดียวกันทั้งหมดแต่ว่ามันดูแล้วยุ่งยากเพราะว่าสายมันละเกะละกะผมก็เลยต่อแบบนี้เลย เอาแบบที่มันใช้งานได้นะครับผมผมมาจับดูตอนโหลด สี่พัน วัตต์เนี่ยแบตไม่มีร้อนนะครับแบตเย็นเจี๊ยบ NMC มันจ่ายกระแสดีอยู่แล้วนะครับผม การชาร์จเต็มเร็วจะไม่เหมือนลิเธียมฟอสเฟตนะครับลิเธียมฟอสเฟตก็มีข้อจำกัดในการที่จะชาร์จ แต่อย่างพวกเนี้ยมันความต้านทานมันต่ำมันเกลี่ยเซลล์ได้เร็วอยู่แล้วยิ่งเราเพิ่ม Active Balance ไปบอกก็เลยว่าหายห่วงอันนี้ผมใช้งานมานะครับชุดเนี้ยเฉพาะสอง สอง สองชุดเนี้ยผมใช้งานมาเกือบสองปี แล้วอันนี้ผมมาต่อเพิ่มนะครับที่เป็นอันเนี้ย อันนี้ไฟผมทำงานละแปดโมงเช้า อันเนี้ยคือมาต่อเพิ่ม ก็ใช้มาจะสองปีก็ไม่มีปัญหานะครับไม่ผมไม่ได้ใส่ บี เอ็ม เอส แล้วตอนนี้ผมก็ไม่ได้เอาไฟบ้านเข้ามาร่วมนะครับผมใช้แบบ off grid ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าปกติไฟบ้านก็จะมีเสาไฟโชว์ตรงนี้นะครับแต่ของผมไม่ได้เอาเข้าร่วมละผมใช้แบบเพียวๆเลยเพราะว่าแบตผมพอแล้วแผงผมพอ มาดูของช่วงเช้านะครับตอนนี้ผมหุงข้าวอยู่ห้าร้อยหกสิบวัตต์เนี่ย ข้าวน่าจะใกล้เด้งแล้วด้วย แบตเตอรี่ผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสองจุดแปด โวลต์ คือผมดึง ดี โอ ดี ไม่แทบจะไม่ถึงครึ่งเลยนะครับยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช้ามาเนี่ย คือมันเหลือๆอยู่แล้วครับผมอันนี้แบตมันก็จะอยู่มีอายุการใช้งานที่ยาวเพราะว่าอะไรผมดึง ดี โอ ดี ไม่ลึก ข้อดีของการมีแบตเยอะก็ลงทุนหน่อยแต่ว่ามันคุ้มครับผมเพราะผมไม่ต้องพึ่งไฟหลวงเลยไฟหลวงที่ต้องพึ่งก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นที่ผมไม่ใช้เพราะว่าอินเวอร์เตอร์จะทำงานหนักด้วย ผมก็เลยใช้ระบบโซลาร์เซลล์ทั่วไปก็ซักผ้าหุงข้าวยกเว้นล้างจานอย่างเดียวอย่างอื่นทำหมดครับแล้วผมดึงไฟไปใช้สองบ้าน ไฟตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ใช้มานะครับเดือนนี้ก็อากาศมันเริ่มเย็นแอร์ทำงานไม่หนักกินไฟอยู่สามอ่าผมใช้ไฟไปทั้งหมดนะสามร้อยเก้าสิบห้าหน่วย ถ้าตีเป็นค่าไฟก็เกือบราวๆเกือบ สองพัน ละ อันนี้ยังไม่ถึงสิ้นเดือนนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบอ่ายี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าไม่รู้เมื่อกี้ลืมไปแล้ว นะครับสามร้อยเก้าสิบห้าหน่วยบ่งบอกว่าเราใช้ไฟไปประมาณนี้นะครับตัวนี้จับมาก็เราก็ คูณนี้ง่ายคือคูณสี่ สี่ สี่บาทนะครับสามร้อยเก้าสิบห้าคูณสี่บาท แต่สิ้นเดือนผมว่าน่าจะทะลุไปสี่ร้อยกว่าหน่วย ก็คุ้มไหมคุ้มสำหรับผมนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เด็กๆก็ลูกผมก็จะเรียนในสลับการเรียนคือเรียนไปเรียนที่โรงเรียนหนึ่งอาทิตย์ แล้วกลับมานอนอยู่บ้านหนึ่งอาทิตย์ก็จะสลับกันไปนะครับ คือค่าไฟมันก็ผมก็ใช้ไฟไม่ไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ปกติที่เรียนออนไลน์ผ่านมาคือเปิดแอร์ทุกวันเช้ายันเย็น อ่ะวันนี้ผมก็มาถ่ายให้ดูไว้เป็นข้อมูลก่อนนะครับนี่กล้องมันเริ่มโฟกัสอีกแล้ว อ่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมส่วนใครมีข้อสอบถามปรึกษาระบบโซล่าเซลล์แบบบ้านๆที่ผมใช้งานอยู่นะครับก็สามารถปรึกษาได้ ผมไม่ได้รับติดตั้งนะครับผมแต่ว่ารับปรึกษาได้นะครับ ส่วนเบอร์โทรที่จะสอบถามก็ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ N เล็กนะครับ N O N สอง หก ห้า เก้า สามารถปรึกษาระบบโซล่าเซลล์บ้านๆได้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีนะครับ